คำเตือน คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี อาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราอยู่ในสูตรสล็อตนะครับ เป็นโปรแกรมโกงสล็อตนั่นเองครับผม วันนี้มาดูกันจะเล่นเกมอะไรครับ ขอเลือกเป็นเกม นี่ครับผม อัตราการชนะสูงครับ แชมป์มวยไทยนะก็โอเคเกมนี้แล้วกัน ไปเจอกันในเกมเลยว่าจะเป็นอย่างไรครับ ลุยครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนครับ โอเคครับ วันนี้อยู่ในแชมป์มวยไทยครับผม มาครับ วันนี้มีงบอยู่ สามร้อย บาทครับผม ไปลุยกันเลยครับมา ครับ พอเล่นที่ bet หกบาทครับ เริ่มเพิ่งเริ่มมา scatter ครับผม scatter จะลงไหมท่านผู้ชมครับ scatter เหมือนจะมาครับผม เหมือนจะมาครับผม อือหือ อือหือ นิดเดียวครับท่านผู้ชมครับ ไปต่อกันเลยครับผม วันนี้มากับบทเพลงแม่ไม้มวยไทยครับ บวกคู่กับการเล่นเกมสล็อตครับแชมป์มวยไทยครับผม มันๆกันน่าดูเลยครับท่านผู้ชมครับ มา สิบห้า บาทครับผม ผมเล่นเป็นหกบาทนะ อุ้ย scatter มาสามไม่มาสองนะครับ เกมนี้ขั้นต่ำคือสามตัวนะครับ scatter ครับผม นะครับผม โอเคครับ วันนี้มาพร้อมกับเอ่อสูตรสล็อตครับผม วายมาท่านผู้ชมครับ วันนี้มาพร้อมกับสูตรสล็อตนะครับผมแล้วก็สนใจครับสูตรสล็อตครับ สามารถ add ไลน์ครับตามไลน์แอดมาได้เลยนะ สามารถ add ไลน์ตามไลน์แอดมาได้เลยครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวขึ้นไลน์แอดไว้ให้นะครับบนหน้าจอเลยครับท่านผู้ชมครับ add ไลน์กันตามมาก็พอครับผมนะวันนี้สนุกไปกับการ dance ครับผม dance ไปครับอย่าหยุดครับผม ปั่นไปด้วย dance ไปด้วยครับ สนุกแน่นอนครับนะเอานะ สูตรการันตีครับทำกำไรให้คุณแน่นอนครับ สูตรสล็อตนะครับ โปรแกรมโกงสล็อตครับ ของดีครับผมนะ สนใจครับ add ไลน์ตามไลน์แอดมาครับผมนะ เดี๋ยวขึ้นไลน์แอดไว้ให้บนหน้าจอครับผม add ไลน์กันตามมาก็พอครับผม เอาโยกไปครับ แล้วจังหวะนี้ scatter มาครับท่านผู้ชมครับจังหวะนี้ scatter มาครับท่านผู้ชมครับ จะลงหรือเปล่าและอื้อหือนิดเดียวเท่านั้นครับท่านผู้ชมครับ เรายังไปต่อกันนะ อืม เป็นวายมาครับ มาทั้งหมด สามสิบ บาทครับ ถือว่าไม่เลวครับผม ยังไปต่อนะครับผม มาหกบาทครับ scatter ครับมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วท่านผู้ชมมาอีกแล้วครับ แล้วจังหวะนี้เหมือนจะไม่ลงอีกแล้วท่านผู้ชมครับ แต่ว่าสูตรเราการันตีมาแล้วครับผม สูตรการันตีมาแล้วมาต่อแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นครับโยกครับโยกไปครับโยกซ้ายโยกขวาไปก่อนครับ โอเคครับขออนุญาตปรับ bet เป็น bet สิบบาทแล้วกันครับและหมุนอัตโนมัติสามสิบครั้งครับ วันนี้มาทุนน้อยนะครับต้นคลิปมีอยู่สามร้อยบาทเท่านั้นครับผมนะ ก็ หลายๆคนครับชอบเล่นประมาณนี้กันครับประมาณทุนสามร้อยนะ วันนี้จะมา เล่นสามร้อยเลยครับผมนะโอเคครับ ทุนแค่สามร้อยครับผมนะ แต่มันจะไปถึงหลักพันแน่นอนครับ เพราะสูตรการันตีมาเลยว่า scatter มันมาแน่นอนครับท่านผู้ชมครับมา จะออกไหมครับผมแล้วจังหวะนี้ครับช่องสุดท้ายครับลุ้นที่ช่องสุดท้ายแล้วมันออกไหม เรียบอ๋อเรียบร้อยครับ scatter มาแล้วท่านผู้ชมครับมา บวกกับ Y สามตัวครับ นี่ครับชนะเงินรางวัล หมุนฟรีครับแปดครั้งครับแล้วกดเริ่มไปเลยครับท่านผู้ชมครับ มาลุ้นครับผม มาครับโอ้โหแล้วจังหวะนี้ครับ กระโดดมาแล้วครับ combo Y ไม่มีอะไรขึ้น โอเคครับกางเกงน้ำเงินกระโดดมาครับเป็น combo Y ครับมาทั้งหมดยี่สิบห้าบาท มาสามสิบเจ็ดบาทครับ ยังไปต่อที่สามสิบห้าบาท ยังไม่จบกับ combo คูณสองแล้วเสื้อแดงไอ้กางเกงแดงกางเกงแดงมากางเกงแดงกระโดดมาแล้วกูขอ combo Y มาอีกสี่สิบบาท combo Y มา กางเกงแดงกระโดด แล้วมาทั้งหมดเท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบเจ็ดบาทครับถือว่าไม่เร็วนะ โอ้แล้ว combo มาสี่ตัว ห้าตัวหกตัวแล้วทั้งหมดเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองบาท สุดท้ายครับ ลงเอยด้วยการกระโดดคู่ครับแล้วโอ้โหเต็มช่องไหมเนี่ยโอ้โหรางวัลก้อนโตครับท่านผู้ชมครับ รางวัลก้อนโตครับท่านผู้ชมครับอือหือ อะไรมันจะเวอร์วังอลังการขนาดนั้นครับผมนะก็ อย่าลืมนะครับสนใจสูตรสล็อตนะครับสามารถ add ไลน์ตามแหลมมานะครับย้ำนะครับว่า add ไลน์ตามแหลมมานะครับผมโอเควันนี้ก็ น่าจะคุ้มแล้วแหละน่าจะพันบวกแน่นอนครับก็ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
เอาละครับพวกไปต่อ